เนี่ยวันนี้ผมก็มาเดินชายหาดนะ ผมก็สังเกตเห็น กองหินที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันยื่นลงไปในทะเลเนี่ย มันมีช่องอยู่เป็นอุโมงค์ทะลุ ลงไปหาขอบทะเลนู่นนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นั่นเห็นเส้นขอบฟ้าอยู่ ผมว่าดวงอาทิตย์อะ ถ้ามองจากมุมที่ผมอยู่เนี่ย มันจะต้องลอดช่องนี้แน่เลย เดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องแล้วก็รอถ่ายพระอาทิตย์ตกให้ดูกันนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันเป็นช่องยังไง นะ ผมดูจากดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย มันน่าจะลอดช่องนี้พอดีนะเวลาขึ้นน่ะ ตอน ฤดูร้อนน่ะ เดี๋ยวผม ดูเส้นทางโคจรของดวงอาทิตย์ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห อากาศร้อนมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูใกล้ๆ ธรรมชาตินะครับ สร้างสรรค์เสมอ ไป เดินไป ไกลแล้ว นี่ปกติน้ำจะขึ้นถึงประมาณนี้นะแกลลอนสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย อุ้ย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 ตายตายตาย ไม่มีอะไรครับ นั่น นกนางนวลสีขาวนะ <laughs> รองเท้าขาดเลย สิ้นสภาพ ไป เสร็จเรียบร้อย นี่คงไม่ใช่หัวคนใช่ไหมเนี่ยอ๋อมะพร้าว เราคงไม่ต้องเจอซากคนหรือว่าอะไรมาติดอยู่ในซอกหินอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องเดินแบบระวังเลยนะเพราะเราใส่รองเท้าแตะมา นี่เห็นช่องแล้วครับ ประตู ที่สร้างโดยธรรมชาติ สถานที่ลับ ของเกาะสมุย ถ้าไม่นับไอ้ตะกร้าสีฟ้าๆเนี่ยนะ โอ้โหมันใหญ่มันใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ย คงไม่หล่นลงมาใช่ไหม นี่ครับ จึ้งมาก นะ ว้าว ถือว่าค่อนข้างกว้างนะ เดี๋ยวผมจะไปเซลฟี่ ข้างในให้ดูกันดีกว่า โอ้โห สำรวจดู นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งดู โอ้มันแจ๋วอะเนี่ย นี่ครับ โว้ มองไปกว้างๆเลยครับ อึ๊บ นู่นโรงแรม เคฟฟ้าครับ ข้างล่างทะเลกว้างไกล นี่ก็เป็นสายงานของเรา เดี๋ยวผมจะเซลฟี่ไปให้เพื่อนๆดูดีกว่า เพราะอุโมงค์ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาดูเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้น ในช่องนี้แหละผมคิด โอ้ ร้อนมาก ถือว่าเป็นประตูธรรมชาติที่สวยงามนะครับดูเพื่อนๆ สถานที่ลับ นะหินข้างบนคงไม่หล่นใส่หัวเรานะครับ มันเป็นหินที่เทิร์นกันอยู่นะ นี่นะ ประตูอีกด้านหนึ่ง นี่ก้อนหินที่ผมบอก โหมันก้อนใหญ่มากเลยนะเนี่ย อ่ะ โฟกัสแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะมาดูรอดูพระอาทิตย์ขึ้น ในช่องนี้แหละ ผมว่ามุมเนี้ย มันจะต้องมองเห็น นี่นะ เฟรมนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกัน ว่านักดาราศาสตร์ <coughs> นักดาราศาสตร์จอมปลอมอย่างผม จะคาดคะเนได้ถูกต้องหรือเปล่า เฟรมนี้นะ จดจำไว้เฟรมนี้ ออกมาละ โอ้ย เดี๋ยวพาปีนขึ้นไปดูยอด summit มันกัน ยอดยอดสุดนะครับ มันจะเป็นยังไง มันก็ต้องไต่ขึ้นไปนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นแหล่งที่นั่งของนักตกปลานะ หมายดีครับ หมายดีหมายนี้ นี่ข้างล่างนั้น ที่เราลงไปเมื่อกี้ นี่ก้อนหิน ที่เป็นอุโมงค์อยู่ ก็มีร่องรอยการตั้งแคมป์นะครับ จากนักตกปลา อุปกรณ์ตกปลา กล่องอาหาร ข้างหน้านี้ก็เป็นหน้าผานะครับ สูงประมาณสามหมื่นฟุต อันตรายมากครับ อย่าได้ทำอย่างผมนะเพื่อนๆ ไป กลับกันดีกว่า ร้อนมากเลยเนี่ย แล้วลงยังไงล่ะทีนี้ โดดเลยแล้วกันนะ ฮึบ กระโดดลงไปที่ Hillary Step โอ้โหย หูยดูดิ ผมโดดลงมา โคตรสูงอ่ะ นี่ถ้าไม่เคยฝึกปีนเขามาก่อนนี่ขาหักได้นะเนี่ย ไป กระเดิด กระโดด กระเดิด กระเดิด ทุย กระโดดลงไปที่ เดซโซน แปดพันฟุต โอ้โห สุดยอดครับ อันนั้นยอดเขา อะไรแล้วสักอย่างนี่แหละ คิดไม่ทัน ไป กลับกันดีกว่า ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น ต้องสนใจเรื่องเดินก่อนนะไปแล้วเพื่อนๆ ฝากติดตาม คลิปพระอาทิตย์ตกคลิปหน้าด้วยนะ กดติดตามด้วย